นี่คือสิ่งที่ บี จี คาดหวังที่จะมาพลิกวงการฟุตบอลไทยเลยผมว่าแบบนั้นนะ ในตำแหน่งมิดฟิลด์สามตัวเนี้ย บี จี อาจจะต้องหากองกลางที่ hardcore hard man เป็นชาวต่างชาติมาหนึ่งคน เพราะระบบวิธีการเล่นของเขากลางสามตัวนี้ดุมาก โหดมาก อาจจะต้องใส่ ทำไมครับ มิดฟิลด์ต่างชาติหนึ่งคนรอติดตามได้เลย รอติดตามได้เลยผมเชื่อว่าการเสริมตัวของ บี จี นักเตะต่างชาติคนต่อไปจะมีตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามา จะมีตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามา แล้วก็หน้าเป้าอีกหนึ่งคน หน้าเป้าอีกหนึ่งคน เพราะตอนนี้เดียโก้หรือแซนโตกับเจ้าของสองคนเนาะที่โควต้าเปลี่ยนได้สองคน <coughs> รวมถึงจะมีอาเซียนของมาเลเซียเอากันแล้วแต่ดังนั้นระบบ ห้าสามสอง มันเป็นระบบที่ต้องใช้ พลังงานจากมิดฟิลด์เยอะ เยอะมาก ก็ชัดเจนนะครับด้วยระบบมันเป็นแบบนี้ ด้วยระบบมันเป็นแบบนี้ พอเข้าใจนะฮะงั้นแฟน บี จี หรือแฟนบอลทั่วไปถ้าฟังไลฟ์นี้คลิปนี้อยู่ก็ น่าจะเข้าใจการทำงานของสโมสรมากขึ้นอันนี้ผมมาพูดให้เข้าใจการทำงานของสโมสร แล้วก็การทำงานของ Matt Smith นะครับ อ้าวชัดเจนยังไม่จบเท่านี้นะครับไม่ได้มาเท่านี้แน่นอน ไม่ได้มาเท่านี้แน่นอนครับสำหรับการที่จะผมเตรียมมาพูดเรื่องของของ บี จี ไม่ได้มาเท่านี้แน่นอน นะครับ โอเคทีนี้ พอปรับมาเล่น ห้าสามสอง ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่ ผมว่าที่แสดงออกมาในสนาม กับสิ่งที่ Matt Smith ได้คุยกับผู้บริหาร ผมวิเคราะห์ตรงๆนะผมผมไม่ผมไม่ได้รู้นะ ผมวิเคราะห์ว่า มันยังได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ Matt Smith ต้องการผมเชื่อแบบนั้นได้ไม่ถึง ได้ไม่ถึงเพราะอะไรครับหนึ่งเพราะคุณสมบัติ ของนักเตะที่มีอยู่มันยังไม่ตอบโจทย์ที่กับการเล่น ของ Matt Smith ในระบบ ห้าสามสอง อีกรูปแบบหนึ่งผมใช้คำว่าอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่ก็ใช้ได้ ใช้คำว่ารูปแบบใหม่ใช้ได้เลยนะผมใช้ได้นะ ผมเป็นคนศึกษาเยอะมากครับเรื่องนี้ผมผมนึกภาพออกว่า สิ่งที่ Matt Smith ต้องการให้มันเกิดขึ้น ภายใต้การคุมของเขา มันจะต้องเป็นออกมาแบบไหนยังไง ไม่น่าจะหลุดจากนี้ ไม่น่าจะหลุดจากที่ผม วิเคราะห์ไว้ ระบบ ห้าสามสอง ของ Matt Smith จะเป็นแบบไหน ระบบ ห้าสามสอง ของ Matt Smith ก็ เอาง่ายๆเลยนะฮะ เวลาเล่นเกมรับเนี่ย จะมี ฟุตบอล pressing เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ฟุตบอล pressing นะครับ ฟุตบอล pressing แต่ ฟุตบอล pressing ของทาง Matt Smith กับระบบ ห้าสามสอง เนี่ย สามารถ pressing ได้มีประสิทธิภาพไหมสามารถทำได้ แต่มันต้อง ผมบอกเลยนะ ผมไม่รู้ว่า Matt Smith จะทำสำเร็จหรือเปล่ากับการที่จะต้องลงไป coaching ให้มันละเอียดพอแล้วก็เลือกนักเตะมาให้เหมาะสมเพียงพอหลังจากที่ผ่องถ่ายนักเตะ ออกไป น่าสนใจมากระบบ ห้าสามสอง ในการ pressing เพราะเวลาการ pressing จริงๆเขาก็จะมีการ เขาเรียกว่าบิดหรือว่า rotation เพื่อให้เออ position ในการ pressing จากหลังห้า อาจจะมาเหลือหลังสามเพื่อนๆนึกภาพเกมที่ ญี่ปุ่น เล่นครึ่งหลังกับเยอรมัน ญี่ปุ่นเล่น pressing กับ เอ่อสเปนได้ไหมอ้าวชัดๆก็คือที่เจอกับ เยอรมัน ขึ้นมา press นี่เลยครับ หลังสามจริงๆเลย press ใช้ปริมาณผู้เล่นในการ press เจ็ดคน เจ็ดคน ซึ่งมันเยอะกว่าระบบ สี่สี่สอง ซะด้วยซ้ำนะนี่ผมบอกแบบนี้นะ ปกติเป็นแบบนี้ นี่ปกติเป็นแบบนี้ เพื่อให้เพื่อนเห็นภาพ ปกติหลังสี่ประกบสาม แต่เกมที่ญี่ปุ่นเจอกับ เยอรมัน ญี่ปุ่นเสี่ยง ญี่ปุ่นเลือกที่จะทำไมครับ มันเยอะเกินไป ถ้าข้างบนทำงานดีก็ สามสามไปเลย เพิ่มคนมา press แดนบน แต่วิธีการ press แบบนี้มันมีจุดเปราะบางเยอะเหมือนกันนะครับ มันเยอะมากเหมือนกันถ้าหลุดก็วันนั้นเยอรมันก็หลุดเยอะเหมือนกันแต่ยิงไม่ได้เท่านั้นเองเนาะอ่ะประมาณแบบนี้นี่คือวิธีการเล่น pressing แดนบนเนาะอ่ะแดนบน อ่ะเกมรับนะอ่ะอีกอันนึงผมจะบอกแบบนี้แต่ผมบอกไม่หมดแล้วกันเนาะผมจะบอกแบบคร่าวๆแล้วกันแล้วก็ถึงวันนั้นเพื่อนๆก็น่าจะ ถึงวันนั้น เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า การเล่นห้าสามสองครับ การเล่นห้าสามสองของทาง Matt Smith เวลาการ pressing ดุเอาเหมือนกัน นะน่าจะดุเอาเหมือนกันแหละ คือ บอลอยู่ที่แบ็คเขาจะใช้ตัวนี้ขึ้นมาเอาเลย แน่นอนครับตัวนี้ขึ้นมาเอาเลยแล้วก็ บิดมาแล้วก็ ถ้าตุกคู่หน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยจะบีบ เอาเท่านี้พอ เท่านี้พอนะครับดังนั้นระบบ พอบอลมานี้ปัง เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นแค่แท็กติกบอกอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอออกว่า มันคือ ระบบวิธีการเล่น บีบบังคับ แล้วก็แย่ง บีบบังคับแย่งลุม ในเรื่องการ pressing แดนกลางอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้น เพราะถ้าไม่ทำเล่นระบบนี้ ที่เหลือก็คือต้องเล่น ห้า สี่ หนึ่ง รับแดนล่างแล้วล่ะครับ นี่คือระบบที่ Matt Smith น่าจะ หรือต้องการให้เกิดขึ้นใน ภายใต้การคุมทีมของเขาซึ่งถ้าออกมาแบบนี้ได้ ถ้าออกมาแบบนี้ได้ ก็บอกได้เลยว่า น่าสนใจ ถ้า Matt Smith ทำได้ สองสาม ข้อ บี จี ก็มีโอกาส ฉิวเหมือนกัน คือหนึ่งถ้า บี จี สามารถเลือกนักเตะ ให้ เหมาะสมกับระบบวิธีการเล่นแบบที่ผมพูดเกินๆแบบเนี้ย ถ้า Matt Smith สามารถเลือกนักเตะ ผู้เล่นแดนกลางที่แข็งแรงดุดันได้สามคนมาใส่ คู่หน้าที่ดุดันอย่าว่าแต่กลางนะครับ หน้าก็ต้องโหด นักเตะทุกคนต้องฟิตผมใช้คำว่านักเตะทุกคนต้องฟิต aggressive ฟิต aggressive ฟิต aggressive ฟุตบอลไม่สวยงามครับใช้จังหวะน้อย รวดเร็วปังปังปัง ไม่ว่าจะเป็นการบีบก็ใช้เวลาในการบีบน้อย ไม่ว่าในการลุกก็ใช้ขั้นตอนในการโจมตีน้อย เร็วดุดัน นี่คือฟุตบอลยุโรปเลยล่ะ การเสริมทัพเพื่อนๆจับตามองให้ดีนะครับสำหรับผม โควต้าต่างชาติอีกสองคน จะต้อง อยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์หนึ่งคนแน่นอน ผม ผมทำนายไม่ผิดหรอก ผมทำนายไม่ผิดหรอก ผมมั่นใจ ถ้าพอผมทำนายผิด ข้อนี้ไปหนึ่งข้อไอ้เรื่องที่ผมพูดมาวันนี้ทั้งหมดคือผมผิดหมดเลย ผมผิดหมดเลยผมวิเคราะห์ผิดหมดเลยดังนั้นการเสริมตัวของทาง บี จี คุณรอติดตามได้เลยอันนี้ไม่มีวงใน หนึ่งตำแหน่งต่างชาติจะเป็น มิดฟิลด์ กองกลาง นะครับอย่างน้อยหนึ่งคนอ่ะเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าได้นักเตะมาครบแล้วทำตามแท็กติกแล้ว มีโอกาสสูงแต่มันไม่ใช่เท่านั้นนะฟังผมอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่เท่านั้นครับ สิ่งที่มันจะ ทำให้ประสบความสำเร็จนอกจากมีระบบที่ดีแล้วห้าสามสองแบบใหม่ที่ดีแล้ว หรือมีตัวผู้เล่นที่ครบแล้วทุกอย่างแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะอันนี้สำคัญที่สุดมาก สำคัญมาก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  คือในเรื่องของ เมื่อเรามี เรามีเมนูอาหารแล้ว เรามีวัตถุดิบที่ดีแล้ว ครบ จะทำเมนูหนึ่งเมนู ทุกอย่างครบเครื่องไม้เครื่องมือเตากระทะหม้อไฟฟ้าทุกอย่างครบอาหารครบเมนูสูตรสูตรสำเร็จครบทุกอย่างครบแล้ว เหลืออีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมครับ เหลือเชฟ เหลือเชฟคนปรุง คุณจะปรุงให้มันออกมาได้ตามที่ คุณ plan ไว้หรือเปล่า plan ไว้ระบบเล่นแบบนี้ วัตถุดิบมาครบแล้วเหลือเชฟ ถ้า Matt Smith ทำได้ปังปังปัง ก็น่าสนใจอันนี้คือสิ่งที่สำคัญกระบวนการที่มันสำคัญที่สุดคือกระบวนการ coaching process ขั้นสุดท้าย คือกระบวนการที่กุ๊กลงเอาของไปผัด ต้องใส่อันนี้ก่อนนะถ้าใส่อันนี้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวรสรสชาติมันจะหายไป อะไรแบบเนี้ย มันมีรายละเอียดในเรื่องของ การทำงานอีก ถ้าได้ทั้งสามแบบผมว่า นี่คือสิ่งที่ บี จี คาดหวังที่จะมาพลิกวงการฟุตบอลไทยเลยผมว่าแบบนั้นนะ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า